สวัสดีครับช่องลุงจงป้าเสริมมาแล้วครับ เมื่อนี้พอดี มีกิจกรรมแปลกๆนิดนึงลุงจงก็เลย เอามาลงให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะว่า เป็นกิจกรรมอีหยัง กิจกรรมทดสอบทดลอง ครั้งแรกในชีวิตเนาะไปเบิ่งครับว่าเป็นอีหยังเนาะไปกันเลย ครับพอดีทางบริษัทเพิ่นจ้างแมคโครมาเคลียร์พื้นที่ นิดนึงเนาะครับเนาะ เห็นเพิ่นขับคันน้อยๆก็เป็นตะขับดีแท้ว่าซั่นว่าพอดีพอดีคนขับรถแมคโครก็ ฮู้จักกันครับคนฮู้จักกัน ลุงจงก็เลยว่าขอขับลองเบิ่งแน่นะมันสิเป็นจังได <laughs> ขอขับรถแมคโครลองเบิ่งแน่นะมันสิเป็นจังไดซั่นว่าเพิ่นว่าขับดีๆติขับดีๆนี่แล้วซั่นว่าไปไปลองเบิ่งครับเป็นจังไดครับมื้อนี้ลุงจงป้าเสริมมาแล้วลุงจงสิพามาขับแมคโครมื้อนี้ ไปกันเลยว่าลุงจงสิหัดขับแมคโครเป็นจังได มาหัดขับแมคโครครับมื้อนี้ อันนี้แมคโครเนาะ สิพาลงบ่อบ่ล่ะ เจ้าของแมคโครยืนล้นอยู่ใจบ่ดี จงมาหัดขับแมคโครครับ ครั้งแรกในชีวิต ครั้งแรกในชีวิตนะ ครับเดินหน้าถอยหลังมันก็พอได้เยอะครับ เนาะ มึงลองลองลองสิไปใส่กุ้งกีลองเบิ่งว่าสิใส่เป็นบ่ อันนี้เดินหน้านะเดินหน้ามันก็ง่ายครับเดินหน้าถอยหลังมันก็ง่ายใส่แค่ ใส่แค่สองตัวนี้ เป็นเป็นซ้ายขวา แต่กุ้งกีเดี๋ยวไปลองเมืองสนามกันว่าจะเป็นบ่ ฮะลุงจงขับมาจอดซื่อๆเนาะครับเนาะเฮ็ดบ่เป็นเพราะว่า มันใส่สมาธิหลาย หลาย มันมีสอง สองเอ่อสองสองปุ่ม control แต่ว่ามันหัด แปดทิศทางเนาะลุงจงสมองบ่ทันครับ ก็เลยเอาคืนให้เจ้าของรถเพิ่น <laughs> ประมาณนี้นะครับเนาะ ครับเดินหน้าถอยหลังได้เยอะครับแต่ว่าขุดทำงานบ่เป็น มันบ่แม่นของเจ้าของเนาะก็ครั้งแรกในชีวิตครับ ประมาณนี้เนาะ เอออันเนี้ยมันต้อง ทั้งขุดทั้งยืดทั้งขุดทั้งยืดอะ เลยเฮ็ดบ่เป็น ได้ประมาณนี้นะครับเนาะ ส่งคืนให้เจ้าของแล้วครับ ครับก็ <laughs> ลองมึงแล้วเนาะ อ่า ขับง่ายบ่มันก็ มันมันบ่เคยก็ยากอยู่ครับเนาะเพราะว่า อ่าตัว control มันสิมีอยู่ ตัว control ไอ้กุ้งกีมันสิมีอยู่ สองอัน สองอันแล้วก็อันแต่ละอันมันก็สิใช้หน้าที่ได้ สี่ สี่นาทีก็สองอันก็เป็นแปดนาที ลุงจงสมองบ่ทันครับ บ่ไหวบ่บ่ สมองไปบ่ทันลองเบิ่งแล้วอ่า อยู่หม่องหันละหม่องเดินกว้างๆนั่นแหละแต่ว่าก็ลองเบิ่งแล้วสมองบ่ไปครับไปบ่ทัน ก็เลยส่งรถคืนให้เจ้าของเพิ่นเนาะ <laughs> ประมาณนี้ครับลองเบิ่งลองเบิ่งครั้งแรกในชีวิตครับประมาณนี้ครับเอามาลงให้เพื่อนๆลองเบิ่งเนาะขำๆครับ อ่าสำนี้ครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ลุงจงให้กำลังใจลุงจงกับป้าเสริมด้วยเด้อครับเด้อตามนี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ